สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ โอปอล์ all in X กระแสต่างประเทศประจำวันพุธที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ อัปเดตข่าวปีศาจแดงกับโอปอล์กันค่ะ แน่นอนว่าจากกระแสล่าสุดหลังจากที่ผีแดงพ่ายต่อคริสตัลพาเลซไป ศูนย์ ประตูต่อ สี่ นะคะ โอ้โห กูรูออกมาวิจารณ์กันยับเยินถึงอนาคตของเอริค เทนฮากค่ะ มีทั้งพอลสโคนะคะที่บอกว่าอนาคตของเทนฮากเนี่ยมันจบลงแล้วสำหรับเกมที่เจอกับพาเลซมันเหมือนเป็นการปิดประตูตอกฝาโลงตัวเอง คือทีมเนี่ยขาดความรู้ขาดความพยายาม ซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่าผิดหวังมากๆ ตอนแรกสโคเขาก็มองว่าเอเอริค เทนฮากเนี่ยน่าจะได้อยู่คุมทีมต่ออีกปีหนึ่งหลังจากที่มีการเปลี่ยนบอร์ดบริหารใหม่เหมือนทุกอย่างมันนิ่งลงแล้ว แต่จากฟอร์มการเล่นวันนั้นทำให้พอสโครู้สึกว่าเออมันไม่ค่อยสวยแล้วสำหรับการที่เทนฮากจะอยู่ต่อนะคะ ในขณะที่ไมเคิลโอเว่นนี่ก็เป็นตำนานอีกหนึ่งคนนะคะที่ออกมาตำหนิเอริค เทนฮากว่าเกมที่เหลือหลังจากเนี้ยจะโดนถล่มเละเทะเลยไม่ว่าจะเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ในนัดชิงเจอกับอาร์เซนอลเจอกับนิวคาสเซิลแล้วก็ยังไม่เชื่อได้ว่าเกมที่เยือนไบรตันนะคะพวกเขาจะสามารถเก็บชัยชนะได้ก็บอกว่าคิดมานานแล้วว่าเอริค เทนฮากอาจจะไม่ใช่คนที่ใช่แล้วบอร์ดบริหารแมนยูควรจะตัดสินใจอย่างเด็ดขาดในการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนี่คือมุมของกูรูหลายคนนะคะที่พูดถึงเทนฮากอย่างไรก็ตามนะคะเดอะเทเลกราฟเขาก็รายงานว่าปีศาจแดงยังไม่มีแผนที่จะปลดเอริค เทนฮากไปจนถึงการแข่งขันศึก เอฟ เอ คัพที่จะเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ถึงแม้ว่าผลงานฤดูกาลนี้จะไม่สวยงามก็ตามนะคะแต่ว่าประเด็นน่าสนใจมันอยู่ในรายงานที่เพิ่มเติมบอกว่าการสื่อสารที่เอริค เทนฮากมีต่อลูกทีมนั้นน่ะสร้างปัญหานะคะ คือเชื่อกันว่าทักษะในการกระตุ้นนักเตะแล้วก็ความขาดความเข้าใจของเอริค เทนฮากที่มีต่อคนอื่นอันนี้เป็นปัจจัยสำคัญเหมือนกันที่ทำให้หลายๆอย่างในสโมสรในห้องแต่งตัวมันไม่ราบรื่นแต่นี่ก็เป็นเพียงสิ่งที่สื่อเขารายงานกันนะคะเราไม่รู้ว่าด้านในมันจริงเท็จแค่ไหนดูจากสถานการณ์แล้วก็คิดวิเคราะห์ตามกันเนาะทีนี้มันไปเชื่อมโยงข่าวเทนฮากกับบาเยิร์นมิวนิคค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้เองเนี่ยทางผอ.กีฬาบาเยิร์นมีการติดต่อกับเอเจนต์ของเทนฮากนะคะในการที่จะทาบทามเป็นแคนดิเดตไปรับหน้าที่ต่อจากโทมัสทูเคิลแต่ว่าเขาก็บอกว่าตอนนี้เองบาเยิร์นมิวนิกล้มเลิกการเจรจานั้นแล้วนะคะเนื่องจากว่าเทนฮากก็แสดงความยืนยันชัดเจนว่าอยากจะอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไป คือเขาก็เชื่อกันว่าเทนฮากเนี่ยอาจจะได้รับโอกาสนะคะคุมทีมไปจนหมดสัญญานะก็คือถึงปี สองพันยี่สิบห้า เพราะว่าในฤดูกาลนี้มันอาจจะเจอกับปัญหามากมายปัญหานักเตะบาดเจ็บเพราะก็ยังเชื่อว่าเทนฮากเนี่ยแน่นอนจบฤดูกาลนี้ยังไงก็น่าจะยังคงอยู่เพราะว่าการจะหากุนซือมาทำหน้าที่แทนมันคงเป็นเรื่องยากนะคะแต่ว่า ถ้าพูดถึงซีซั่นหน้าจริงๆมันก็ไม่มีอะไรรับประกันเนาะเรื่องราวเหล่านี้นะคะถ้าหากว่าผลงานมันย่ำแย่จริงๆเพราะว่าตอนนี้ไปยูโรป้าก็คงฝันยากแล้วนะคะก็คงต้องลุ้นอีกหนึ่งอย่างก็คือนัดชิงกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งสภาพทีมตอนนี้ถ้าถามว่าจะไป rematch กับซิตี้อีกครั้งในช่วงเวลาที่เขาก็ไม่ได้มีปัญหาทีมเลยมันก็ค่อนข้างเป็นเรื่องยากอยู่เหมือนกันนะคะบทสุดท้ายเรื่องของเทนฮากคงต้องรอติดตามกันต่อไปเนาะแต่ด้วยความที่สถานการณ์มันไม่แน่ไม่นอนนะคะเรื่องของกุนซือที่จะเข้ามาทำงานต่อจากเทนฮากเนี่ยเราก็ได้ยินชื่อมาตลอดค่ะแต่ว่าล่าสุด Manchester Evening News นะคะก็รายงานบอกว่าโชเซ่ มูรินโญ่เนี่ยมีความสนใจนะคะอยากจะกลับมารับงานต่อที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดคือถ้าเราไปฟังจากบทสัมภาษณ์ช่วงหนึ่งมูรินโญ่ก็เคยพูดลักษณะที่ว่าเหมือนเหมือนงานเขากับแมนยูเนี่ยมันยังไม่เสร็จเหมือนกันมันมีอะไรที่ยังค้างคาอยู่นะคะก็ตามรายงานเนี่ยเขาบอกว่าน้ามูมีการบอกกับเพื่อนสนิทว่าพร้อมที่จะเดินทางกลับมาแมนยูเมื่อไหร่ก็ตามที่ทางอินีออสมีการเชิญชวนมานะคะแล้วก็เขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยน้ามูกับทางเซอร์จิมก็เป็นเพื่อนกันด้วยแต่ลองมาดูความเป็นจริงบางคนก็มองว่ามันก็อาจจะเป็นโอกาสยากเหมือนกันนะที่ มูรินโญ่จะกลับมารับงานกับทางแมนยูนะคะเพราะว่าเอ่ออินีออสก็อาจจะไม่เคยพูดถึงชื่อของโชเซ่ มูรินโญ่เป็นตัวเลือกเนาะแต่ว่าเรื่องนี้คงต้องดูกันยาวๆแล้วเพื่อนๆล่ะคะคิดยังไงถ้าเป็นมูรินโญ่อยากจะเอาเทนฮากไว้หรือว่าอยากจะเอามูรินโญ่มาทำหน้าที่แทนปิดท้ายนิดนึงนะคะพูดถึงซานโช่หน่อยเพราะว่าเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบรองชนะเลิศเลกสองเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นดอร์ทมุนด์นะคะที่บุกไปเก็บชัยชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์ทำให้ปารีสแซงต์แชร์กแมงก็ไม่ได้ไปต่ออดไป ชิงเป็นแชมป์เจ้ายุโรปตามที่ใฝ่ฝันไว้นะคะแล้วก็ดอร์ทมุนด์ก็เข้าไปด้วยประตูรวมสองประตูต่อศูนย์ทำกับว่าซานโชเองเนี่ยเข้าไปรอในนัดชิงเป็นที่เรียบร้อยก็ต้องไปดูว่าเอ๊ะจะเป็นเรอัลมาดริดหรือว่าจะเป็นบาเยิร์นมิวนิกนะคะที่ได้ตามเข้าไปนะคะโอ้ถ้าเป็นบาเยิร์นมิวนิกนี่มันจะเป็นเดอะคลาสสิเคิลเลยนะแต่ว่าก็ประมาทความเก๋าของเรอัลมาดริดไม่ได้นะคะอ่ะแต่เรื่องของซานโชค่ะด้วยความที่ก็ยังเป็นนักเตะภายใต้สโมสรแมนยูแต่ว่าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ยืมตัวไปนะคะเรื่องนี้ก็มีความเห็นจากริโอเฟอร์ดินานด์ค่ะที่ออกมาพูดถึงว่าจริงๆแล้วซานโชอยู่ในฟอร์มที่ดีมากแล้วก็แน่นอนว่ามันก็อาจจะไปทำให้ทางอินีออสเนี่ยฉุกคิดว่าเอ๊ะแล้วทำไมตอนอยู่กับแมนยูฟอร์มมันไม่ได้ดีแบบนี้หรือวิธีการที่จะให้ได้ซานโชกลับมาคือการต้องให้เอริค เทนฮากอำลาทีมไปหรือเปล่าคือริโอเขาก็พูดประมาณว่าซานโชจะกลับมาก็ต่อเมื่อเอริค เทนฮากไม่อยู่นั่นเองอะนะคะอ่ะก็แถมให้ละกันสำหรับเรื่องนี้แต่เพราะว่าสุดท้ายก็คงต้องดูที่ความเหมาะสมเป็นหลักแหละอาจจะเป็นเรื่องของตัวเลขด้วยว่าดอร์ทมุนด์จะยอมทุ่มซื้อซานโชกลับไปไหมนะคะแล้ว จริงๆซานโชเองเขาก็ไม่ได้ออกมาเปรยสักเท่าไหร่ว่าอนาคตของเจ้าตัวจะเป็นยังไง แต่ก็พูดในมุมที่บอกว่าเออผมก็โฟกัสกับดอร์ทมุนด์น่ะอยากจะทำผลงานกับตอนนี้ให้ดีที่สุด ถึงแม้ว่าหลายๆสื่อจะรายงานตรงกันว่าเขามีความสุขดีที่ดอร์ทมุนด์นะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็คงต้องขึ้นอยู่กับข้อตกลง มันก็เป็นไปได้ว่าดอร์ทมุนด์อาจจะแบบรอซานโชหมดสัญญาแล้วก็เอาไปแบบฟรีๆก็ได้ แต่ถ้าจะเอาไปเนี่ยก็ทุ่มเงินมาเลยดอร์ทมุนด์ช่วงนี้ฟอร์มดีด้วยนะคะ ก็ยินดีกับซานโชด้วยละกันสำหรับการที่กลับมาเป็นตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะคะ ได้ได้เล่นได้ปลดล็อกอะไรหลายๆอย่าง ส่วนแมนยูเองก็ต้อง recover ทีมให้ได้เร็วที่สุดนะคะ เพราะว่าเกมหน้าเป็นเกมสำคัญที่เจอกับอาร์เซนอลด้วย โอเค นี่คือรายงานข่าวจากโอปอล์ all in X กระแสต่างประเทศในวันนี้นะคะ พรุ่งนี้เจอกันใหม่ค่ะ